สวัสดีครับพบกับเชนเจอร์นะครับ คลิปนี้นะครับยังเกาะติดอยู่กับกิจกรรมแห่งปีของชาว LINE Rangers นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ LINE Rangers Universe Home Party 2021 นะครับก็จะเป็นธีมแนวอวกาศนิดนึงนะมีการนำ Creator ขึ้นยานนะครับไม่รู้ว่าวันจริงเนี่ยบรรยากาศจะอลังการขนาดไหนอันนี้รอติดตามได้นะครับรอบนี้นะครับการไลฟ์ครับก็คือถ่ายทอดสดเนี่ยจะเกิดขึ้นที่เพจ Facebook LINE Rangers ทางการเท่านั้นนะเท่าที่ดูเท่าที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยไม่มีการถ่ายทอดสดผ่าน Line OA นะครับก็คือ Line ทางการนะครับคิดว่าเป็นเพจ Facebook อย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวรอที่เพจทางการแล้วกันนะเผื่อจะมีประกาศอะไรเพิ่มเติมนะแต่เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดสดนะครับที่เพจ Facebook LINE Rangers ทางการเท่านั้นนะครับในวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายนครับตอน 6 โมงเย็นนะมาเจอกันได้นะครับก็เซิร์ฟเปิดเรียบร้อยนะครับเห็นหน้าค่าตาโคโรโบเรียบร้อยนะครับส่วนรูปเนี่ยก็มีน้องๆถามมาเยอะมากครับว่ารูปนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับโคโรโบเดือนธันวาหรือเปล่านะครับคือช่วงนี้ใกล้โคโรโบไงเพจทางการขยับเท่ากับใบนะครับตอนนี้ยังไงก็ได้นะครับอาจจะทายจะจินตนาการยังไงก็ได้เลยนะครับถือว่าเป็นการทายกันสนุกสนุกนะคือผมบอกไปแล้วนะครับว่าเพจทางการเนี่ยเขาจะใบ้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับไปเห็นที่ไหนมาก่อนของปลอมแน่ๆนะครับเพจทางการจะใบ้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับในคืนวันสุดท้ายก่อนอัปเดตนะครับก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายนนะครับกี่โมงไม่รู้นะหลังๆก็จะดึกๆนิดนึงใครไม่หลับไม่นอนส่วนใหญ่จะไม่หลับไม่นอนกันอยู่แล้วนะซึ่งเพจทางการใบ้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเพจผม TKrangers Game Zone ครับก็จับไปเกาะกระแสอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเนี่ยคืนวันจันทร์ที่ 29 น่าจะมีความคึกคักกันประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนคำใบ้กับเบาะแสเพิ่มเติมจากช่องผมเนี่ยรอติดตามแล้วกันนะคือผมมองว่าคำใบ้กับเบาะแสเดิมเนี่ยผมใบ้ตรงมากอาจจะกว้างนิดนึงแต่ว่าตอนเนี้ยมันตัดเรื่องอื่นๆออกไปได้เยอะมากๆแล้วนะคือคนที่เขาเซียนจริงๆเนี่ยโอ้ตัดจนแบบว่าเรากลัวแล้วนะครับตอนนี้เริ่มกลัวแล้วนะครับเริ่มจะใบ้ยากขึ้นแล้วผมต้องกรองมากขึ้นแล้วนะครับคำใบ้อะไรที่เป็นจุดตายเนี่ย ไม่ควรแล้วมันเสี่ยงมากเกินไปนะเดี๋ยวจะรู้ไวเกินไปนะครับคือถ้าเกิดใบ้น้อยไปเดี๋ยวจะหัวร้อนกันอีกนะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยขอผมปั่นๆก่อนแล้วกันนะหลักๆก็จะเป็นเพจผมนี่แหละ TKrangers Game Zone ครับปั่นไว้ก่อนให้ทายกันแบบว่ากระจายกระจายกันซะหน่อยนะ ส่วนคำใบ้เพิ่มเติมก็รอติดตามแล้วกันนะครับ ตามรูปนี้นะครับเพจทางการก็ประกาศรายชื่อ Creator 6 ท่านมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ กูกู Channel ช่องนี้ก็ถือว่าเป็นช่องในตำนานเลยนะของเกม LINE Rangers นะครับปัจจุบันก็ยังลงคลิปอยู่ตลอดนะครับก็ไปดูกันได้นะTKrangers นะครับช่องผมนี่แหละนะครับก็เจอกันได้นะครับในวันไลฟ์นะครับก่อนไลฟ์ผมจะลงคลิปเปิดกาชาก่อนก็ไปดูคลิปก่อนนะค่อยมาดูไลฟ์นะครับ ช่องลุงยุทธใครที่ชอบสไตล์การเปิดกาชาแบบมุทะลุดุดันครับเปิดแบบ unlimited นะครับ ruby เปิดเท่าไหร่ก็ยัง 9999 นะต้องช่องนี้เลยนะครับไม่ได้โปรนะแต่เรียกได้ว่าเติมแบบโอ้โหเติมมหาโหดมากเลยนะครับ ต่อมาครับช่องนายศิลปะนะครับสายฟรีโนหนึ่งใครอยากจะได้ความรู้นะครับสไตล์สายฟรีแบบ 100% นะครับก็ช่องนายศิลปะเลยนะครับ น้องโยเมะอันนี้จะเป็นเพจนะครับเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ถือว่าให้ความรู้แบบสุดติ่งอยู่เหมือนกันเป็นแบบรายละเอียดเชิงลึกเลยนะครับใครอยากได้ความรู้ก็ไปตามเพจน้องเขาได้เลยนะครับอนาคตเนี่ยแนะนำว่าทำช่อง YouTube คนจะได้เข้าถึงกันง่ายกว่านะแล้วก็ช่องน้องโคจินะครับก็ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่คนติดตามก็เกินหมื่นแล้วนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับ ส่วนกอนซุดหายไปไหนคือผมเนี่ยรู้รายชื่อมาก่อนแล้วเนี่ย <laughs> ยาวนานมากแล้วนะครับคือผมบอกทีมงานเลยนะครับว่าไม่มีกอนซุดไม่ได้นะเพจแตกนะโดนด่ายับนะครับแล้วสุดท้ายชื่อกอนซุดก็หายไปนะครับคือมันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นแบบเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะผมบอกไปในคลิปก่อนแล้วนะครับ ผมใช้คำว่าท่านกอนซุดติดภารกิจอันใหญ่หลวงอยู่นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าท่านกอนซุดได้บอกใครไว้บ้างนะครับแต่บังเอิญผมรู้มานะครับก็ติดภารกิจอันใหญ่หลวงอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าท่านจะปฏิบัติภารกิจอันใหญ่หลวงเนี่ยลุล่วงก่อนวันไลฟ์หรือเปล่า ถ้าเกิดก่อนนะครับภารกิจเสร็จเรียบร้อยก่อนเนี่ยก็เห็นนะครับหรือไม่เห็นนะครับหรือไม่พร้อมนะอันนี้ก็รอลุ้นแล้วกันนะสำหรับคนที่เป็น FC นะครับของท่านกอนซุดนะครับก็ไปหาคำใบ้คำทายกันเองนะว่าท่านกอนซุดเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจอันใหญ่หลวงอะไรอยู่นะครับอันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะว่าวันจริงนะครับจะเป็นยังไงนะครับโอเควันนี้นะครับก็เห็นคนพูดกันเยอะที่เพจทางการนะครับนอกจากเพจแตกแล้วนะครับเรื่องของท่านกอนซุดนะก็มีคนพูดถึง Creator นะครับเก่าๆวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า Creator ชื่อดังนะครับเน้นไปที่เกม LINE Rangers เป็นหลักนะครับก่อนอื่นกราบขออภัยก่อนผมอาจจะยกตัวอย่างมาไม่ครบทุกช่องนะครับขาดช่องไหนตกหล่นช่องไหนกราบขออภัยด้วยเพื่อนๆคิดถึงช่องไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ช่องแรกเลยนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะต้องเป็นคุณโซระครับแห่งช่องเด็กเซิร์ช Channel นะครับปัจจุบันเป็นชื่อโซระมิกซ์นะครับก็คือทำหลายเกมนะ ช่องนี้ผม ไม่แน่ใจนะคิดว่าจะเป็นช่องใหม่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งนานอยู่กันน่าจะเป็นปีนะช่องคุณโซระโดนแฮ็กช่องหลักเนี่ยโดนแฮ็กเพราะจำได้ว่า sub นี่ไปหลายแสนแล้วนะครับ สุดท้ายน่าจะได้คืนแหละเพราะว่าแจ้งทาง YouTube เข้าไปนะครับแต่ว่า คนที่แฮ็กเป็นต่างชาติเนอะเขาก็ลบคลิปไปหมดเลยนะครับไม่น่าจะกู้คืนได้นะถ้าจำไม่ผิดนะเขาก็เลยใช้ช่องนี้ไปเลยนะครับเป็นช่องโซระมิกซ์นะครับ โซระเนี่ยเขาทำความรู้เป็นความรู้เลยนะครับเกม Line Ranger นะครับในยุคสมัยนั้นเนี่ยหลักๆเลยคือ stage หลักปกติโอ้โหสมัยนั้นเล่นยากนะคือน้องๆเล่นกันใหม่ๆคนที่แบบเพิ่งเล่นกันปี2ปีบอกเลยนะครับว่ามาเจอนะครับหอคอยใหม่โอ้ยากเหลือเกินนะครับเจอ stage หลักระดับยากยากเหลือเกินนะครับบ่นกันอุบเลยนะครับผมบอกเลยนะสมัยก่อนด่านยาก stage หลักปกติยากเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ต้องพึ่ง Ranger ตัวโหดมากนักไปใช้ตัวชนถึกๆเนี่ยไม่ได้นะต้องเล่นนะครับมีเทคนิคนะใช้ตัวชนย่อยๆนะครับใช้ตัวตีตัวยิงยืนหลังนะครับถือว่าเป็นความสนุกมากๆในยุคนั้นนะครับคือปัจจุบันอาจจะต้องใช้ Ranger ตัวพิเศษนิดนึงคือต้องเปิดกาชาตัวที่มันพาผ่านด่านได้นะครับแล้วก็ของรางวัลมันเย้ายวนใจไงเหมือนโดนลำนำเย้ายวนนะหลายคนก็ได้บ่นนะครับว่ามันยากนะครับสมัยนั้นเนี่ยผ่านด่านก็จะได้สมบัติ สมัยนั้นเนี่ยความสนุกคือ stage หลักปกติเลยนะครับ ซึ่งช่องโซระเนี่ยเขาทำเกม Ranger ถ้าจะไม่ผิดน่าจะทำตั้งแต่เกมเปิดนั่นแหละมีนาปี 57 นะครับเพราะว่ามันมีช่วงด่านที่ยังยากมากๆตอนนั้นผมไม่ทันผมมาตอนพฤษภาปี 57ผมเล่นหลังนะครับจากคุณโซระเนี่ยอยู่ประมาณสัก2เดือนซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยด่านมันยากจริงๆผมก็เนี่ยเข้ามาเล่นเนี่ยผมเองก็ได้ความรู้จากหลายๆช่องนะต่างชาติด้วยนะครับแล้วก็นำมาเป็นความรู้ของตัวเองสมัยนั้นเนี่ยผมไม่ได้ทำช่องนะแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ให้ความรู้นะครับเกม Ranger ตามกลุ่มต่างๆโซล่าที่ผมก็ติดตามอยู่นะเพราะว่าให้ความรู้ค่อนข้างจะเยอะนะครับปัจจุบันเนี่ย ลงคลิปอยู่นะครับลงคลิปอยู่นะครับแต่ว่าก็หลากหลายเกมนะครับ ส่วนเกม Ranger ก็ยังทำอยู่นะครับเพียงแต่ว่าก็ไม่ใช่เกมหลักแล้วล่ะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับใครยังติดตามอยู่ก็ไปติดตามกันได้นะครับช่องโซล่ามิกซ์นะครับ ช่องต่อมานะครับกิตทีวีคุณกิติสันนั่นเองนะครับช่องนี้เป็นช่องดังแน่นอนคนรู้จักเหมือนกันครับแถวๆนั้นเนี่ยมีโซล่าก็ต้องมีกิตทีวีนะครับถือว่าเป็นช่องที่ เขาทำคลิปแล้วเปิดหน้านะครับยาวนานเลยนะช่องก็มีทั้งความรู้นะครับเล่นในส่วนของ stage หลักนะครับแล้วก็โหมดไม่มีที่สิ้นสุดน้องๆเล่นกันยุคนั้นเนี่ยชอบกันเหลือเกินนะโหมดนี้นะครับคือโหมดนี้ผมไม่ค่อยอินสาเหตุเพราะว่า เขามีคนที่ใช้เทคนิคไม่ได้ใช้โปรนะมันเป็นเทคนิคที่ศัตรูตีเราไม่เข้านะครับเราก็ตีศัตรูไม่ตายนะครับแล้วก็เปิดคอมทิ้งเอาไว้2วัน3วันนะคือมีครับมีจริงเปิดกัน 2-3 วันนะครับไม่มีใครตายนะครับแล้วก็ คะแนนก็ขึ้นพืบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดไม่มีที่สิ้นสุดนะคือถ้าเกิดใครเล่นแบบว่าจัดตัวอันนี้จะสนุกแบบจัดตัวเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ถือว่าค่อนข้างสนุกนะครับซึ่งช่องกิจทีวีก็จะเป็นแบบให้ความรู้ด้วยนะครับแนวฮาๆด้วยนะครับผมก็ดูนะครับช่องนี้ก็ดูอยู่เหมือนกันนะใครเล่นยุคนั้นยังไงก็รู้จักนะครับช่องนี้ก็ไม่ได้มีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับไม่ได้ลงมา ก็เป็นปีแล้วนะครับเกม LINE Rangers คือมันเคยมีช่วงหนึ่งที่มีน้องๆมาถามผมว่าพี่กิตเขาจะกลับมาเล่นทำยังไงดี คือเกมเนี้ยพอไม่ได้เล่นยาวนานมากเกินไปเนี่ยโอ้โหมันเหมือนเริ่มเล่นใหม่นะมันเหมือนแบบว่า สร้าง ID ใหม่ดีกว่า หรืออาจจะแบบว่าต้องเติมเพื่อที่จะ boost ID ขึ้นมาใหม่นะครับจากนั้นเนี่ยคุณกิตทีวีก็ไม่ได้ทำช่องเพิ่มเติมแล้วนะคลิปก็ไม่ได้มีการอัปเดตแล้วนะครับ อย่างที่ว่าแหละเกมมันเปิดมายาวนะ ช่วงเวลาที่ผ่านเนี่ยบางคนก็ขึ้นมัธยมต้นนะครับ ขึ้นมัธยมปลายเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ เรียนจบทำงานครับทำงานมีแฟนแต่งงานมีลูก ผมเชื่อว่าหลายคนที่ผ่านเกมนี้โอ้โหผ่านช่วงเวลาต่างๆเหล่านี้มาเยอะแล้วนะเรียกได้ว่าเป็นเกมในตำนานนะครับผู้เล่นตำนานก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับช่องต่อมานะครับน้องแซมรอนชิ่งผมเสียดายช่องนี้มากนะเพราะถือว่าเป็นช่องที่ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในช่องที่ผมดูเป็นแบบอย่างนะครับน้องทำหลายเกมนะครับเกมดังๆเยอะนะครับเยอะมากนะครับช่องเขาช่องน้องเขาดังจากหลายๆเกมนะหนึ่งในเกมที่ก็ดังก็คือแน่นอนเกม LINE Rangers นะครับคือด้วยความที่ว่าน้องเขาเนี่ยทำช่องประกอบกับเรียนไปด้วยเรียนหนักมากครับไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับเกม LINE Rangers เนี่ยยิ่งถ้าเกิดไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยทีมไม่ได้อัปเดตเนี่ยมันก็จะแบบทีมมันก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆนะพอถึงช่วงเวลาหนึ่งที่น้องเขามีเวลาทำแล้วกลับมาทำเกม LINE Rangers ปุ๊บทีมมันไม่ได้อัปเดตเลยนะครับทีมมีความอ่อนแอมากขึ้นก็เจอเกรียนนะคือผมนี่ยังถือว่าโชคดีนะครับเพื่อนๆที่ติดตามเนี่ยคนดี 100% ช่องผมเนี่ยโอ้โหน่ารักกันหมดนะคือมันจะมีแค่ส่วนหนึ่งแหละที่เป็นพวกเกรียนนะครับปรากฏว่าน้องเขาโดนเกรียนเยอะคือน้องเขาเนี่ยเขาอยากจะทำช่องสร้างความสุขจริงๆเนี่ยถ้าน้องไม่ได้ซีเรียสเรื่องเกรียนของเกม LINE Rangers เนี่ยเกมอื่นๆเนี่ยน้องยังมีความเก่งอีกเยอะมากจริงๆเสียดายนะน้องเขาน่าจะทำคลิปต่อนะเกมอื่นเขาก็สามารถทำแล้วก็ให้ความรู้ให้ความสนุกสนานกับเพื่อนๆได้นะมีแค่เกม LINE Rangers แหละที่ดันไปเจอพวกเกรียนเยอะๆนะครับคือแบบโอ้เกรียนสั่งสอนทำแบบเก่งเยอะแยะมากมายนะซึ่งเป็นส่วนน้อยในเกมนี้ส่วนใหญ่เกม LINE Rangers คนเล่นจะน่ารักกันซะเยอะนะครับน้องเขาเลยท้อสุดท้ายท้อจนแบบไม่ทำเลยนะครับสถานะช่องเนี่ยก็คือเหมือนปิดช่องเลยนะผมไม่แน่ใจว่าน้องเขาใช้วิธีการล็อกคลิปทั้งหมดล็อกก็คือล็อกได้นะคนก็จะดูคลิปนั้นไม่ได้นะครับหรือลบออกทั้งหมดเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่สุดท้ายน้องเขาเนี่ยไม่ได้มีการอัปเดตนะเปรียบเสมือนสถานะคือปิดช่องนั่นเองนะครับเสียดายมากครับช่องนี้นะครับก็เป็นกำลังใจนะเผื่ออนาคตเนี่ยอยากจะกลับมาทำเพราะว่ามันก็ยังมีเกมอื่นๆนะที่ยังให้ความรู้ให้ความสนุกสนานกับคนดูได้นะครับ ต่อมาครับช่อง linerangers 99 อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องในตำนานนะครับผมเคยทำคลิปไปตีด้วยนะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องให้ความรู้ครับแล้วก็บ่นอาจจะเป็นแนวบ่นๆซะเยอะนะครับก็ไม่ได้มีการอัปเดตแล้วนะครับก็นานอยู่เหมือนกันนะอัปเดตล่าสุดก็ไม่ได้มีการอัปเดตเกิดขึ้นแล้วนะครับ ต่อมาครับช่องกองแก๊ง Channel ถือว่าเป็นช่องในตำนานเป็นขวัญใจมหาชนอย่างแท้ true เลยนะหลักๆที่เห็นก็จะเป็นเกม LINE Rangers นะครับรองมาก็จะเป็น ROV มีทำเพลงด้วยนะครับก็ปัจจุบันคลิปมีลงอยู่นะFairy Tail ยังเล่นอยู่นะครับเพียงแต่ว่าคลิปอาจจะนานๆลงทีนะครับอาจจะไลฟ์นะครับที่ช่องนะครับนานๆทีนะครับอันนี้ก็ คงยังติดตามกันอยู่แหละหลายๆคนนะเพียงแต่ว่าพอคลิปไม่ค่อยได้ลงเนี่ยช่องอื่นเกิดมาใหม่ก็อาจจะไปดูช่องอื่นกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ช่องสุดท้ายครับ Be the Bird เนี่ยรุ่นเนี้ยใกล้ๆกันนะรุ่นของช่องนะ LINE Ranger 999 กองแก๊ง Channel Be the Bird นะครับผมเนี่ยทำช่องตอนที่พวกเนี้ยเขาแสน sub กันหมดแล้วเขาดังๆจัดๆเลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยผมมาทำในช่วงที่เหมือนเกมจะเป็นช่วงที่แบบคนเล่นน้อยละแต่ผมเนี่ยก็ทำตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่ได้ทำสักทีนึงสุดท้ายก็ทำคลิปนะครับBe the Bird ก็เป็นช่องแบบอัดป้อมนะครับประมาณนี้นะครับก็ยังลงคลิปอยู่นะเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ลงทีนะครับไม่ได้ลงตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องตัวอย่างนะที่ยกขึ้นมานะครับใครคิดถึงช่องไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็อย่างที่บอกนะขาดช่องไหนตกหล่นช่องไหนกลับขอไปด้วยนะครับเป็นการยกตัวอย่างขึ้นมานะสำหรับช่องที่ถือว่าเป็นช่องในตำนานนะครับบางช่องก็ยังทำอยู่ครับบางช่องก็ไม่ได้ทำแล้วนะก็เนื่องจากว่าภารกิจต่างๆของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันครับส่วน TKrangers บอกเลยนะครับว่าอยู่ด้วยกันไปยาวๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเกม LINE Rangers แล้วนะก็เรียกได้ว่าจะอยู่ด้วยกันไปยาวๆยันเกมปิดอย่างที่บอกถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยอยู่กันยาวๆอย่างแน่นอนนะครับคิดถึงช่องไหนนะครับหรือว่าอยากให้ช่องไหนมาในอนาคตนะครับก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนช่องที่ได้ออกแน่ๆอนาคตเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าใครอยากจะเป็นส่วนร่วมนะครับก็ลองทำเพจก็ได้นะครับหรือว่าทำช่อง YouTube ก็ได้นะครับทำเป็นสไตล์ของตัวเองผมแนะนำเลยนะคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับให้คนสามารถเข้าถึงความเป็นตัวเราได้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะใช้ความเป็นตัวเองมากที่สุดเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวคนดูชอบเขาก็ชอบเองหรืออย่างน้อยก็ต้องมีคนที่ชอบเราในความเป็นเรานะและจุดสำคัญที่สุดเนี่ยอย่าไปซีเรียสกับคนด่านะครับมันเป็นเรื่องปกตินะคือมันเป็นยุคที่แบบว่าคนจะด่าใครก็ได้อะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับให้ได้นะครับนี่ผมยังถือว่าโชคดีนะที่คนดูนะครับทั้งหมดนะครับช่องผมเนี่ยน่ารักน่ารักกันหมดนะขอให้น่ารักกันไปแบบนี้อย่างยาวๆครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ